การนะคะที่จะร่วมกันแถลงข่าวในวันนี้นะคะที่สำคัญวันนี้ค่ะอยากจะนำเรียนไปถึงท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะรวมไปถึงพี่น้องสื่อมวลชน ห้ามลุกไปไหนนะคะวันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะให้ทุกท่านได้ชมนะคะเรียกได้ว่าคือปีนี้มาเป็นอลังแล้วก็เป็นการเปิดตัวเป็นครั้งแรกด้วยก่อนที่เราจะไปเจอกันในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบไหนอย่างไรเรียกได้ว่าคืองานวิจัยจริงๆแล้วทำอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะอาจจะไม่ได้มีการเผยแพร่แต่คราวนี้นะคะมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีการผลักดันเราจะไปสู่สากลนะคะอย่างยั่งยืนแน่นอนฉะนั้นวันนี้ทุกท่านจะได้ชมแล้วก็ผ่านสายตานะคะกว่าร้อยร้อยสายตาในวันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะดิฉันปัทมาเนียมบดีนะคะนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการหัวหน้างานประชาสัมพันธ์และมวลชนสัมพันธ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะในงานแถลงข่าวราชภัฏยะลาพัฒนาท้องถิ่นชายแดนใต้ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ค่ะคลังปัญญาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนสู่สากลนะคะงานของเราก็ชื่อค่อนข้างที่จะยาวนะคะแต่อยากจะให้เป็นเอกลักษณ์นะคะวันนี้เรื่องราวตรงนี้นะคะก็จะมีผู้บริหารที่จะได้นำเรียนในส่วนของการแถลงข่าวนะคะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะฉะนั้นเดี๋ยวเรานะคะก่อนจะเข้าสู่ในช่วงของการแถลงข่าวนะคะก็จะเริ่มต้นด้วยการกล่าวต้อนรับนะคะจากผู้บริหารสูงสุดที่ท่านดูแลมหาวิทยาลัยนะคะบุคลากรนะคะเกือบจะพันคนนักศึกษาของเราในปีนี้นะคะทะลุเป้าเกินคาดนะคะก็ถือได้ว่าเป็นภารกิจอันใหญ่มากเลยทีเดียวที่จะต้องดูแลบุคลากรมากมายนะคะแต่ภายในรั้วร้อยกว่าไร่ตรงนี้ท่านก็เข้าถึงนะคะทุกๆหน่วยงานทุกๆพื้นที่เรามีตอนนี้นะคะ8หน่วยงานด้วยกันค่ะก่อนหน้านี้เรามี7นะคะตอนนี้เรามีคณะใหม่น้องใหม่ล่าสุดนะคะที่มี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านอาจจะได้มาร่วมแล้วนะคะก็คือคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์และคิดว่าในอนาคตอันใกล้นะคะภายใต้การบริหารโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริชัยนามบุรีเราจะมีคณะพยาบาลศาสตร์ในเร็วๆนี้ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่ในช่วงของการกล่าวต้อนรับนะคะขอเสียงนะคะต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริชัยนามบุรีได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับนะคะท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนค่ะขอเรียนเชิญค่ะ